คือตะโกนี่ไอ้ที่
นี่ครับพระวัดพระธาตุดอยวาว
ที่ที่ปฏิบัติธรรม
ก็มีตัวมาวาวเขาบอกตัววาวคือตัวแมงป่องนะ
แมงป่องวาวแมงวาวนี่คือแมงป่อง
นั่นแหละ นี่ผมก็ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงกว่าแล้ว
ไปยืนยืนยืน
นี่ฮะ นี่อยู่กับ วันนี้ก็มากับพี่โอนะครับ แล้วก็ เออ
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพระ
คุณนันนะครับ นี่
พระธรรมาเทพนเรศวร
พระนเรศวรเนี่ย นี่ครับเป็นพระนเรศวรนะครับ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามานี่ดูนะครับ
ไปถอดนู้นไปถอดทางนู้น
ไม่รู้มันก็บอกเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่รู้ใช่อันนั้นหรือเปล่าที่ผมเคยนี่มันคือสยดอป่ะนะที่มีท่านสยดออยู่อ่ะผมก็ไม่รู้นี่ผมก็อยู่ที่
ใช่เสีย
พระธาตุดอยวาวนะครับดอยวาวนะ ก็ อำเภอแม่สายนะครับนั่นตรงนั้นก็จะเป็น เป็นสุสานเหมือนฮงซุยนะ แล้วตรงนี้เห็นไม่รู้ใช่ไซยาดอป่ะน่าจะใช่นะ ที่เขาไปปฏิบัติธรรมของฝั่งพม่าทางนี้ฝั่งพม่าทั้งหมดนะครับ จะเห็นสะพานทางนี้ข้ามไปที่พม่านะครับ นี่ครับดู โอ้ยวันนี้ วันนี้มาดูฮวงจุ้ย ที่นี่นะครับ
อันนั้นองค์จำลองชเวตะกง
ชเวนกองงอนุเจดีย์เขาบอกเขาคุณนันก็บอกชเวนกองอยู่ตรงนู้น องค์จำลอง โหดูความเจริญของเขาครับ สุดยอด
ความเจริญสุดยอด
โอเคนี่มา วัดพระธาตุดอยวาวนะครับ